สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของการจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ และการรวบรวมข้อมูลนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ ดูซิว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ มีหลายหัวข้อทีเดียวนะครับ เรามาเริ่มหัวข้อที่เราสนใจกันก่อนนะครับ เด็กๆทราบไหมว่า ข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ มีอะไรบ้างครับ เชิงปริมาณ ลองดูซิ เชิงปริมาณหมายถึงอะไรลูก น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขใช่ไหมครับ วันนั้นลองยกตัวอย่างมานิดนึงครับ มีอะไรบ้างลูก อะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขครับ ข้อมูลส่วนตัวของเรา ข้อมูลที่ใกล้ๆตัวเราครับ อย่างเช่นอายุ ใช่แล้วครับ อายุเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ มีอะไรอีกครับ น้ำหนัก เยี่ยมมากเลยครับ มีอะไรครับ ส่วนสูง ได้เลยนะ คะแนนสอบ อันนี้ก็ใช่นะครับ รายได้เหรอครับ รายได้ของใครเอ่ย ของพวกเราที่เป็นค่าขนมหรือเปล่าลูก น่าจะใช่นะครับ อีกสักหนึ่งตัวอย่างครับ รายจ่าย ใช่แล้วนะครับ มีรายได้ก็ต้องมีรายจ่ายนะครับ แสดงว่าเด็กๆมีการบันทึกนะครับ ค่าใช้จ่ายประจำวันอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ มาดูกันต่อนะลูกนะครับ ในประเด็นต่อไปก็คือ ข้อมูลเชิงคุณภาพบ้าง เมื่อกี้เป็นเชิงปริมาณใช่ไหมครับ คราวนี้เป็นเชิงคุณภาพนะครับ เอ๊ะ แตกต่างกันอย่างไรนะ เชิงคุณภาพก็คือข้อมูลแบบไหนลูก แบบที่ไม่สามารถประเมินออกมาเป็นตัวเลขได้นะครับ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ ยกตัวอย่างมาหน่อย มีอะไรบ้างลูก ชื่อเราใช่ไหมครับ ชื่อเราวัดเป็นตัวเลขได้ไหมครับ ชื่อของเรากับชื่อของเพื่อน ใครมีค่ามากกว่ากัน เปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับนะ อย่างเช่นอะไรครับ เพศ ใช่แล้วครับ เพศไม่สามารถที่นำมาจัดเรียงหรือว่าเรียงลำดับได้นะครับ ไม่ทราบว่าชายมาก่อนหญิง หรือหญิงมาก่อนชายนะครับ เพราะว่าไม่มีการจัดเรียงนะครับ ยกเว้นเราเป็นผู้จัดเรียงลำดับเองนะครับ ต่อไปก็คือชนิดของสินค้า อย่างเช่นอะไรครับ ขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่ม อันนี้ใช่เลยนะครับนะ เพราะว่าไม่สามารถระบุออกมาเป็นตัวเลขได้นะครับ วันเดือนปีเกิด เอ๊ะ วันเดือนปีเกิดเป็นตัวเลขหรือเปล่าลูก แต่ปกติเราเขียนอย่างเช่นอะไรครับ 13 กันยายน พุทธศักราช 2540 อันนี้ก็ต้องเป็นลักษณะของข้อความใช่ไหมครับ นะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างครับ อะไรลูกระดับการศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายปริญญาตรีใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับยอดเยี่ยมมากเลยครับยกตัวอย่างได้ดีมากๆเลยนะครับมาดูกันต่อนะลูก คราวนี้เรามาเจาะลงไปในเรื่องของข้อมูลกันนิดหนึ่งนะครับ ข้อมูลก็คืออะไรครับก็คือเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปริมาณหรือไม่เป็นปริมาณก็ได้แบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับแล้วทำไมครับแบ่งออกได้เป็น2ลักษณะ ก็คือเชิงปริมาณที่เราหยิบยกมาเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับวัดออกมาเป็นตัวเลขนะครับอย่างเช่นอะไรครับที่เราหยิบยกมาก็คือน้ำหนักส่วนสูงหรือว่าคะแนนสอบนะครับเพราะนั้นอีกลักษณะหนึ่งก็คืออะไรลูกข้อมูลเชิงคุณภาพนั่นเองนะครับอันนี้วัดเป็นตัวเลขไม่ได้นะครับอย่างเช่นเพศนะครับสถานภาพการสมรสนะครับหรือว่าความคิดเห็นต่างๆนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของข้อมูลนะครับ มาดูรายละเอียดกันต่อนะครับคราวนี้ลองเปรียบเทียบกันนิดนึงนะครับระหว่างข้อมูลเชิงปริมาณกับข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับมาเริ่มที่ข้อมูลเชิงปริมาณก่อนนะครับมีลักษณะแบบไหนลูก เป็นข้อมูลที่แสดงขนาดนะครับหรือปริมาณออกมาเป็นตัวเลขได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพล่ะครับ เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้ใช่ไหมครับ แล้วข้อมูลทั้งสองลักษณะนี้มีความเหมือนกันอย่างไรครับ ที่มาของข้อมูลได้มายังไงลูก ต้องไปทำการสัมภาษณ์นะครับหรือว่าสังเกตหรือสำรวจข้อมูลเหล่านั้นมานะครับจึงจะนำมาใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับมาดูกันต่อนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการจัดการนะครับข้อมูลเนี่ยจำแนกได้เป็น2ประเภทนะครับ เราได้ข้อมูลมาแบบไหนนะเด็กๆน่าจะเคยเรียนมาแล้วนะครับ นั่นก็คืออย่างแรกนะครับก็คือทำไมครับเราไป หาข้อมูลนะครับหรือว่าไปทำไมครับไปจัดเก็บข้อมูลเหล่านั้นมาโดยตรงนะครับเรียกว่าเป็นข้อมูลปฐมภูมินะครับอย่างเช่นอะไรครับการที่เราออกไปสัมภาษณ์นะครับไปยืนสังเกตดูนะครับพฤติกรรมต่างๆหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการวัดการนับออกมานะครับเพราะนั้นแบบที่2คืออะไรครับแบบแรกเป็นปฐมภูมิแบบที่2น่าจะเป็นอะไรลูกเป็นทุติยภูมิใช่แล้วครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มีคนอื่นทำไมครับทำการรวบรวมไว้แล้วนะครับแล้วเราทำไมครับเรานำมาใช้ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการทำงานของเรานะครับอย่างเช่นนำมาจากวารสารหรือว่าหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับ มาดูกันต่อนะครับคราวนี้การรวบรวมข้อมูลมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับอย่างแรกก็คือ นำข้อมูลของคนอื่นนะครับที่เก็บไว้นะครับมาวิเคราะห์ต่อนะครับหรือทำไมครับออกแบบเป็นแบบฟอร์มสำรวจนะครับเราทำไมลงมือทำเองเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะลงมือสำรวจนะครับเราจะต้องทำอะไรกันครับศึกษากลุ่มเป้าหมายก่อน ทำไมต้องศึกษากลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับอย่างเช่นถ้ากลุ่มตัวอย่างนะครับหรือเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นนักเรียนในโรงเรียนของเราเอง โรงเรียนของเรามีระดับชั้นเดียวหรือเปล่าลูกไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราต้องศึกษาก่อนนะครับว่าเราจะไปสำรวจเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นพี่ๆน้องๆในระดับชั้นใดนะครับเราต้องทำไมครับศึกษาก่อนว่าเรื่องที่เราจะทำการสอบถามเขานะครับ ใครมีพฤติกรรมที่ทำไมครับตรงกับประเด็นกลุ่มนั้นมากที่สุดนะครับเราก็ต้องเจาะจงลงไปนะลูกนะครับแล้วทำไมครับเราก็ต้องตั้งคำถามนะครับเพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลนะครับตามที่เราต้องการตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดนะครับหลังจากนั้นเราทำอะไรต่อลูก เราก็ต้องมาลงรายละเอียดนะครับในเรื่องของประเด็นต่างๆนะครับแล้วก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเราได้ข้อมูลเหล่านั้นมาแล้วเราจะจัดการกับข้อมูลเหล่านั้นอย่างไรนะครับแล้วก็ต้องทำไมครับมีความชัดเจนด้วยนะครับคำถามต่างๆเพราะว่าถ้าคำถาม กลุ่มเป้าหมายของเราอ่านแล้วทำหน้างงๆสงสัย ทำยังไงครับเขาก็ต้องย้อนกลับมาถามเราใช่ไหมครับเพราะนั้นอันนั้นจะเกิดปัญหาในเรื่องของการบันทึกต่างๆนะครับเพราะนั้นควรจะต้องออกแบบให้คำถามมีความชัดเจนมากที่สุดนะครับแล้วก็น่าสนใจแล้วก็ตรงตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับเราจึงจะได้ ข้อมูลที่ได้ไหมครับตรงตามวัตถุประสงค์แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้ววิธีการเลือกเครื่องมือต้องเลือกให้เหมาะสมด้วยนะครับว่าถ้าเราต้องการสำรวจ คนปริมาณมากๆเราไปทำเองได้ไหมทำได้นะครับแต่ต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงใช่ไหมครับ ถ้ายุคปัจจุบันเราใช้วิธีการสำรวจออนไลน์ได้ไหมนะครับก็น่าจะได้นะครับหรือบางอย่างเราอยากจะใช้วิธีการทดลอง กับคนหมู่มากโอ้โห โครงการของเรานี้น่าจะต้องมีทำไมครับมีฝ่ายสนับสนุนที่กระเป๋าหนักทีเดียวนะครับเพราะนั้นเราอาจจะต้องทำไมลูกออกแบบวิธีการทดลองให้เหมาะให้สมนะครับกับสิ่งที่เราจะทำนะลูกนะเอาละครับเด็กๆเริ่มเข้าใจนะครับวิธีการที่จะได้มาซึ่งข้อมูลแล้วใช่ไหมครับคราวนี้แหละเรามาออกแบบในส่วนของเครื่องมือกันนะครับว่าเครื่องมือนะครับที่เราจะจัดเก็บข้อมูลเหล่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าสร้างนะครับเป็นลักษณะของแบบสอบถามออนไลน์นะครับอันนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ทำไมครับส่งตรงไปถึงกลุ่มเป้าหมายของเราได้ง่ายทีเดียวนะครับมาดูซิว่าเรามีเครื่องมืออะไรบ้างครับที่จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ลูกนะครับเด็กๆพอจะทราบไหมครับ ลองดูสิครับลองสืบค้นดูนะครับว่า มีเครื่องมือนะครับในการสร้างแบบสอบถามออนไลน์อะไรบ้างนะครับที่เราน่าจะนำมาประยุกต์ใช้ในงานของเราได้ ตัวแรกคืออะไรลูกที่เราเจอคืออะไรนะครับ อันนี้เป็นเว็บที่ทำหน้าที่ในการสำรวจข้อมูลโดยเฉพาะใช่ไหมครับเขาชื่อว่าอะไรครับ www.surveymonkey.com นะครับอันนี้ก็คือทำไมครับเป็นลักษณะของแบบฟอร์มออนไลน์นะครับออกแบบที่ง่ายทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ มีเครื่องมือตัวอื่นอีกไหมครับ ลองเลือกมาสัก 2-3 ประเด็นนะลูกนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้มีแนวคิดนะครับในการนำไปประยุกต์ใช้กับชิ้นงานของเราจริงๆนะครับมาดูครับมีไหมครับใครเจอแล้วบ้าง อันนี้อะไรลูกอันนี้ก็เป็นเว็บในการสำรวจใช่นะครับอันนี้ชื่อว่าอะไรครับ typeform.com นะครับ /survey นะครับแสดงว่าเว็บนี้เขามีเครื่องมือหลากหลายเลยทีเดียวนะครับแต่ที่เราสนใจตอนนี้ก็คือเป็นลักษณะของแบบสอบถามออนไลน์นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า survey นั่นเองนะครับ ถ้าดูจากหน้าตาที่เด็กๆโพสต์มานะครับก็ไม่น่าจะใช้งานยากนะครับนะดูรูปต่างๆนะครับหรือว่าไอคอนต่างๆเนี่ยน่าจะเข้าใจได้ง่ายนะครับมาดูตัวอย่างถัดไปครับ มีไหมครับ ลองส่งข้อมูลไปเลยลูกนะครับมีอะไรครับ อันนี้เป็น Google Form โอ้โหอันนี้พวกเราน่าจะคุ้นๆกันอยู่ใช่ไหมครับเป็นเครื่องมือที่ส่วนใหญ่เราจะรู้จักอย่างแรกก็คืออะไรครับใช้เมลใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ Google Chrome นะครับใช้ Google Search นะครับในการสืบค้นข้อมูลต่างๆนะครับ Google Form ก็เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำไมครับทางเว็บไซต์ของเขาพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ให้พวกเราสามารถเข้าไปใช้งานกันได้นะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็คือนักเรียนนักศึกษานะครับหรือแม้แต่อาจารย์เองนะครับก็เข้าไปใช้ประโยชน์นะครับจากเครื่องมือตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ใช้งานไม่ยากนะลูกนะครับแล้วก็รองรับที่เป็นภาษาไทยด้วยนะครับนะก็น่าจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับอ้าวอีกสักหนึ่งตัวอย่างลูกมีไหม ใครเจอเครื่องมืออะไรบ้างครับ มาดูกันอันนี้เป็นอะไรลูกโอ้อันนี้ดูจากรูปกราฟิกของเว็บแล้วนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับอันนี้เป็นของเว็บอะไรครับ surveyplanet.com นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับสำหรับออกแบบในเรื่องของแบบสอบถามออนไลน์เช่นเดียวกัน พวกเรานี่รู้จักเครื่องมือเยอะทีเดียวนะครับนะ เอาละครับเด็กๆคราวนี้ เมื่อเรารู้จักเครื่องมือแล้วคราวนี้ต้องทำไมครับลองมาประยุกต์ใช้นะครับสร้างเป็นลักษณะของ แบบสอบถามหรือแบบสำรวจออนไลน์กันนะครับอันนี้เราจะสำรวจในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เราใช้อะไรกันบ้างลูกนะครับลองดูตัวเลือกแรกก่อนนะครับมีแอปพลิเคชันนะครับจำนวนกี่ตัวที่คุณใช้งานนะครับในเรื่องของ Facebook Account นะครับอันนี้เวลาตอบเนี่ย เราสามารถตอบทั้ง4ตัวเลือกได้เลยไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมลูกต้องตอบเพียง1คำตอบที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับข้อ2นะครับ ในเรื่องของการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นวิดีโอนะครับหรือว่าเป็นสื่อต่างๆนะครับ กี่ครั้งต่อสัปดาห์หรือกี่ไฟล์ต่อสัปดาห์ นะครับอันนี้ต้องเน้นย้ำเด็กๆนะลูกเวลาไปดาวน์โหลดอะไรก็ตามจากอินเทอร์เน็ตนะครับต้องเป็นไฟล์ที่เขาอนุญาตให้เราดาวน์โหลดได้นะครับห้ามไปดาวน์โหลดสิ่งที่ละเมิดลิขสิทธิ์โดยเด็ดขาดนะครับอันนี้เวลาสำรวจต้องทำไมครับเน้นย้ำนะลูกนะครับอันนี้ก็เลือกเพียง1ตัวเลือกเช่นเดียวกันนะครับไปดูข้อที่3นะครับดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับเราต้องการโหลดเพลงที่ทำไมครับมีลิขสิทธิ์ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเราต้องการสำรวจว่ามีค่าใช้จ่ายมากน้อยเพียงใดนะครับในการโหลดต่อสัปดาห์นะครับส่วนข้อสุดท้าย อันนี้สอบถามประเด็นอะไรลูกเด็กๆช่วยกันดูนะครับอันนี้ก็คือสอบถามในเรื่องของแอปพลิเคชันใดนะครับที่ใช้งานมากที่สุดใน1วัน มากที่สุดใน1วันคำตอบจะมี1คำตอบหรือหลายคำตอบครับ มากที่สุดคำว่ามากที่สุดมีเพียง1เดียวใช่ไหมลูกเพราะนั้นก็มีเพียง1คำตอบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรานำข้อมูลเหล่านี้นะครับไปออกแบบนะครับในเครื่องมือนะครับในเรื่องของอะไรครับเครื่องมือออนไลน์ต้องดูดีๆนะครับว่าคำตอบผู้ใช้จะต้องเลือกได้เพียง1เดียวเท่านั้นนะครับเด็กๆน่าจะเข้าใจในประเด็นนี้แล้วนะครับเพราะนั้นเอาละครับเด็กๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปนะลูกนะครับในเรื่องของการได้มาซึ่งข้อมูลนะครับวิธีการแรกก็คือถ้าเราใช้วิธีการสำรวจนะครับก็จะมีเครื่องมือที่ได้ไหมครับหลากหลายทีเดียวนะครับมีหลายเครื่องมือให้เราใช้งานนะครับให้เราเลือกเครื่องมือที่ได้ไหมครับเราถนัดที่สุดนะครับใช้งานง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ตรงกับวัตถุประสงค์ในการที่ได้มาซึ่งข้อมูลของเรานะครับคราวนี้คุณครูมีงานให้เด็กๆได้ทำนะครับให้เด็กๆร่วมกันนะครับสร้างแบบสำรวจนะครับที่สนใจขึ้นมานะครับโดยตั้งคำถามให้เหมาะสมด้วยนะลูกนะครับคำถามนั้นจะต้องทำไมครับเจาะจงได้มาซึ่งข้อมูลตรงตามวัตถุประสงค์ของเราด้วยนะครับ หลังจากที่เด็กๆนะครับสร้างแบบสำรวจเสร็จแล้วนะครับก็ให้นำเสนอแบบสำรวจที่ตนเองสร้างขึ้นนะครับหน้าชั้นเรียนนะลูกเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับแล้วก็ให้พวกเราทำไมครับให้ข้อเสนอแนะกับเพื่อนๆนะครับว่ามีประเด็นใดนะครับที่ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขหรือไม่นะครับผลงานที่ออกมาจะได้มีความสมบูรณ์ถูกต้องด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่า สิ่งที่เรารู้ในวันนี้คนอื่นนำไปใช้ได้ไหมลูกน่าจะได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องประเมินคุณค่าของความรู้นะครับโดยนำความรู้ในเรื่องของการออกแบบการตั้งคำถามนะครับหรือว่าลักษณะของคำตอบของแบบสอบถามแบบสำรวจนะครับหรือการทดลองก็ได้นะครับนำไปสร้างเป็นแบบสำรวจนะครับหรือแบบสอบถามนะครับเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาในชุมชนของเราเองนะครับแล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาวิเคราะห์แล้วก็ทำไมครับหาแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไป นะครับเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับมีผลกระทบต่อทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างของเรานะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เนื้อหาในหน่วยนี้นะครับยังไม่จบนะครับเด็กๆนะถ้าอยากทราบว่าครั้งหน้าเราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรนะครับคงต้องติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ